ลูกใครหอนออ เสียงบ่นเบาๆลอยละลิ่วออกมาจากห้องครัว ทำไมหนูไม่เก็บห้องบ้างล่ะลูก แม่บอกกี่ครั้งแล้ว เสียงตอบกลับมาอย่างไม่ใส่ใจ ก็บอกแล้วไง ว่าเดี๋ยวค่อยเก็บ เด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่ง เดินผ่านไปมาในบ้านด้วยท่าทางเร่งรีบ แม่สาวน้อยถอนหายใจออกมาเบาๆ ในใจคิดว่า เด็กสมัยนี้ มันช่างต่างจากสมัยก่อนจริงๆ เธอจำได้ว่า ตอนวัยรุ่นตัวเองก็เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เคยเถียงแม่ เคยทำตัวไม่น่ารัก แต่พอโตขึ้นมาบ้าง ก็ถึงบางอ้อ เข้าใจความรู้สึกของแม่มากขึ้น แม่ก็รู้ว่าลูกยุ่ง แต่ห้องรกๆมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะลูก แม่พยายามอธิบายอย่างใจเย็น แต่คำพูดของเธอ ก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยเข้าหูลูกสาวสักเท่าไหร่ รู้แล้วน่าแม่ เด็กสาวตอบกลับเสียงแข็ง แล้วเดินออกจากบ้านไป แม่มองตามลูกสาวด้วยสายตาที่แฝงไปด้วยความเป็นห่วง เธอรู้สึกเหมือนกำลังเห็นตัวเองในกระจก เมื่อก่อนแม่ก็เคยเป็นแบบนี้ เคยต่อต้านคำสั่งของพ่อแม่ เคยคิดว่าตัวเองรู้ดีที่สุด แต่พอโตขึ้นมาก็เข้าใจว่าคำพูดของพ่อแม่นั้นมาจากความหวังดีทั้งนั้น ลูกใครหนอเนี่ย แม่พูดกับตัวเองเบาๆ พร้อมกับรอยยิ้มบางๆปนความขำขัน เธอรู้ดีว่าการที่ลูกโตเป็นผู้ใหญ่ ก็เหมือนกับการปล่อยนกออกจากกรง เราต้องปล่อยให้เขาได้บินไปตามทางของเขา แต่ในฐานะแม่แล้ว การจะปล่อยให้ลูกไปแบบไม่ห่วงใยเลย ก็คงเป็นไปไม่ได้ แม่เดินไปเก็บห้องให้ลูกสาว โดยที่ในใจยังคงคิดถึงเรื่องราวในอดีต เธอหวังว่า สักวันหนึ่ง ลูกสาวของเธอจะเข้าใจความรู้สึกของเธอ เหมือนกับที่เธอเข้าใจความรู้สึกของพ่อแม่เมื่อก่อน ในความสัมพันธ์ระหว่างแม่และลูก ที่แม้จะดูเหมือนจะขัดแย้งกัน แต่ก็เต็มไปด้วยความรัก และความผูกพัน การที่ลูกโตเป็นวัยรุ่น ก็เป็นเรื่องปกติ ที่เขาจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากพ่อแม่ แต่การเปิดใจรับฟังและเข้าใจกัน จะช่วยให้ความสัมพันธ์ของครอบครัว แข็งแรงยิ่งขึ้น ที่มา สาวน้อยหน้าใส เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องเล่าชาวตำบลด่านใน ห้า ข้อคิดจากเรื่อง ลูกใครหอนออ หนึ่ง วัยรุ่นทุกคนเคยผ่านช่วงเวลาที่ต่อต้านพ่อแม่ เป็นเรื่องปกติที่วัยรุ่น จะอยากแสดงความเป็นตัวของตัวเอง และอาจจะไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่พ่อแม่บอกเสมอไป สอง ความรักของพ่อแม่มีให้ลูกเสมอ แม้ว่าคำพูดหรือการกระทำของพ่อแม่ จะดูเหมือนว่าจะเข้มงวด แต่ลึกๆแล้วก็มาจากความรักและความหวังดีที่มีต่อลูกเสมอ สาม การสื่อสารสำคัญมาก การเปิดใจคุยกันอย่างเข้าใจ จะช่วยลดความขัดแย้งและทำให้ความสัมพันธ์ในครอบครัวดีขึ้น สี่ การให้อภัยและความเข้าใจเป็นสิ่งสำคัญ ทุกคนเคยทำผิดพลาด การให้อภัยและความเข้าใจ จะช่วยให้เราเรียนรู้และเติบโต ห้า ความรักของแม่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แม่คือคนที่คอยดูแล และเป็นห่วงเราเสมอ ไม่ว่าเราจะโตแค่ไหน ข้อคิดเพิ่มเติม การเป็นพ่อแม่ก็เป็นการเรียนรู้ พ่อแม่เองก็ต้องเรียนรู้วิธีเลี้ยงลูกเช่นกัน ไม่มีใครเกิดมาเป็นพ่อแม่ที่สมบูรณ์แบบ การให้ลูกได้เรียนรู้จากประสบการณ์ การปล่อยให้ลูกได้เผชิญกับปัญหา และเรียนรู้จากประสบการณ์ของตัวเอง ก็เป็นสิ่งสำคัญ ความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ความรักของพ่อแม่ที่มีต่อลูก เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่ว่าลูกจะทำผิดพลาดแค่ไหน สรุป เรื่องราวนี้สอนให้เราเห็นว่า ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อแม่กับลูกเป็นสิ่งที่ซับซ้อน แต่ก็เต็มไปด้วยความรักและความผูกพัน การเข้าใจซึ่งกันและกัน จะช่วยให้ครอบครัวมีความสุข